ที่นะครับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับที่ส่งมานะครับตั้งแต่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือก่อนหน้านั้นนะแล้วก็หลงเข้ามาอยู่มาตรา สามสิบเก้า นะอย่างน้อย ห้า ปีนะครับจะทำให้คุณเนาะตอนนี้เนี่ยคนที่ส่งมานานที่สุดเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ปีกับอีก หก เดือนนะครับเกิดอะไรขึ้นครับ คุณอายุ ห้าสิบห้า นะครับแล้วไปรับสิทธิ์เขาเรียกว่าอะไรครับ บำนาญชราภาพคุณจะได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปด บาท คลิปนี้นะครับมีเทคนิคนะครับในการที่จะทำให้นะครับคุณได้รับเงิน สูงสุดนะครับ แล้วก็คุณจะ เสียใจน้อยที่สุดครับ ข้อแนะนำหรือเทคนิคเคล็ดลับนะครับในการ ทำให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะที่ส่งมาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ปี กับอีกเท่าไหร่ครับ หก เดือนนะครับได้รับเงินจาก หนึ่งพันหกร้อยแปด บาทเป็น หกพัน บาทนะครับไม่ยากนะครับดังต่อไปนี้นะครับข้อหนึ่งนะครับให้คุณรีบกลับไปสู่มาตรา สามสิบสาม นะครับ นานเท่าไหร่ครับ ห้า ปี นะครับในฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณก็จะนะครับได้นะครับรับเงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่ครับหกสิบ เดือนสุดท้ายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ปรับนะครับจากเท่าไหร่ครับ จำนวนนะครับที่คุณส่งมา ยี่สิบสี่ ปีเป็น ยี่สิบเก้า ปี ซึ่ง ยี่สิบเก้า ปีคุณจะได้เงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย หกพัน นะครับ สองร้อย กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับหวังว่าคนที่เข้ามาเนี่ยสามารถกลับเข้าไปได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกลเม็ดเคล็ดลับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็คือขอให้นะครับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้นะครับหาทางหาช่องทางนะครับกลับไปให้ได้เมื่อวานพี่หมอได้ยินมาเนาะจากนะครับแม่ค้า ปลาร้านะครับว่าสามีเนี่ย หลงเข้ามานะจะห้าปีอยู่แล้วเธอทำยังไงครับ หย่าสามีเลยแล้วทำไงครับ ไปนะครับจดทะเบียนเป็นนะครับ นายจ้างประกันสังคมนะครับแล้วก็เอาสามีเนี่ยมาเป็นลูกจ้างนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะส่งส่งเพียงแค่ สองถึงสาม ปีเมื่อครบ ห้าสิบห้า ก็จะได้เงินนะครับมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย นะครับอาจจะขึ้นไปประมาณสัก สามหรือ สี่พัน บาทนั่นเองนะครับอันนี้เป็นกลเม็ดเคล็ดลับครับจากการนะครับทำตามที่พี่หมอว่าเนาะคนที่ส่งประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม มาเกิน ห้า ปีแล้วปัจจุบันส่งอยู่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ปีกับอีก หก เดือน คุณลาออกตอนนี้คุณจะได้เท่าไหร่ครับแล้วไปรอ ห้าสิบห้า คุณจะได้ หนึ่งพันหกร้อยแปด บาท นะครับแต่ถ้านะครับคุณลาคุณลาออกหรือว่าไม่ลาออกจากมาตรา สามสิบเก้า ตอนนี้แต่ไปเข้ามาตรา สามสิบสาม นะครับนานห้าปีจากเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ ปีเป็น ยี่สิบเก้า ปี คุณจะได้ หกพัน นะครับหวังว่าคนมาเห็นคลิปนี้แล้วจะจะทำอะไรครับสามารถนะครับขยับขยายนะครับ เงินนะครับบำนาญที่จะได้จาก หนึ่งพันหกร้อย เป็น หกพัน ครับ ถ้าคุณสามารถนะครับกลับไปมาตรา สามสิบสาม นาน ห้า ปีนะครับ จากการส่งมา ยี่สิบสี่ ปีจะกลายเป็น ยี่สิบเก้า ปีถ้าคุณ ยี่สิบเก้า ปีคุณอยู่มาตรา สามสิบสาม ห้า ปีไออยู่มาตรา สามสิบเก้า ห้า ปีสุดท้ายคุณได้ก็คือนะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปด บาทแต่ถ้าคุณกลับไปมาตรา สามสิบสาม ห้า ปี ห้า ปีสุดท้ายเป็นมาตรา สามสิบสาม เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคุณจะได้ก็คือ ยี่สิบเก้า ปี เอาอะไรครับ ตัวนะครับ ยี่สิบเก้า ไปลบ สิบห้า เหลือ สิบสี่ นะครับเอา สิบสี่ ไปคูณด้วยเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดห้า ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เอายี่สิบได้ ยี่สิบเอ็ด เอา ยี่สิบเอ็ด ไปคูไปบวกกับ ยี่สิบ นะครับจาก สิบห้า ปีแรกเป็น สี่สิบเอ็ด เอา สี่สิบเอ็ด นะครับ ไป คูณกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทได้เท่าไหร่ครับ หนึ่ง หกพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ เลยทีเดียวนะฮะคุณจะได้เนาะจากฐาน หนึ่งพันหกร้อย เป็น หกพัน นะครับ สุดยอดนะครับต้องลองทำตามนี้ดูครับ